ลิ้นส่วนหลังเอาลิ้นไปในกระทายด้วย
ครับ เอาละครับ วรชัย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผม
ศรศิลป์ครับ
เมื่อนี้สีมาโซ่ฝีมือครับ เมื่อนี้มางานอยู่ตากอากาศอยู่ใกล้ๆบ้านก็เลยแวะมาเล่นน้ำไอ แวะมากินต้มไก่แต่ว่า ตอนแรกคนมามามาไอ้กินต้มไก่สู้กินมานะ พอตะมาหอดแล้วจับไก่บ่ได้ เพิ่นใส่หัวว่าจับไก่บ่ได้
มันบ่แม่น จับได้แล้วจับได้แล้ว
แต่ว่าก็ แต่ว่าก็ถึงสิบ่ได้กินต้มไก่แต่ว่าก็ได้กินอ่าแกงหน่อไม้ครับ
โอ้ยจับได้
ตอนนี้กำลังแกงหน่อไม้สู้กินครับเพื่อนๆครับแกงหน่อไม้ครับ
เอานะมึง
อุ้ยหอมขนาดเลย แกงหน่อไม้ครับผมนี่แหละคืออาหารที่ชอบที่สุด แกงหน่อไม้ก็ตำหมูหุ่งเข้ากันครบปันเลย วันนี้ผมสิตำหมูหุ่งครับวันนี้ครับ สู้ฝีมือเนาะสมัยตะกี้เขาไปล่ำกันเนาะไปล่ำคอเขาน้ำกันโอ้ยตำหมูหุ่ง
แม่นแม่นแม่น แม่นเออ
ไปหาลอยบกหุ่งพระอยู่วัดไหม ล่ำเดือก <laughs> เอาอันนี้เบาชีวิตจริงครับ
แม่น
ถ้ากับล่ำเดือกแล้ว หิวเข่า
แม่น
หิวเข่าเราวันนี้พ่อสิหาหยังมากินบ้า ก็เลยพากันไปย่างเลาะอยู่ในวัด
<laughs>
เห็นต้นบกฮุง ก็เลยขอเพิ่นอยู่บ่เป็นว่าเขาไปเอาซื้อได้แต่ว่าหั่ง
ขอแบบใดขอแบบ
ขอแบบว่า
ขอได้เลยครับ
ลูกหลานขอบกฮุงไว้เด้อ
<laughs>
เว้าเองเออเองอะนะ <laughs> ก็มาตำกินเด็กๆบัดนี้สิโซ่ฝีมือเด้อบัดนี้
อ่า
ครับ โอ้ มีบักกันนั้นบ่
ไป
เกียงเคียงมีบ่
ประกอบประกอบนี่
เกียงเคียงมีบ่นี่
เที่ยวบ่ได้เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ เอาประกอบ
โอ้มีกับปูดองพร้อมมีบกกอกพร้อม
ปูดองแม่น
อันตัวพี่ไทยไก่ไรครับไทยไก่ก็ได้ครับผมโอ้ยเนาะ
โอ้ครับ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  นั่นบ่เห็นนี่แหละครับ
มื้อนี้มีงานอยู่ตากอากาศ น้ำมนต์ครับอยู่บ่ไกลจากนี่ประมาณ โลบ่โลเดียวบ่
อยู่นี่บ่
สองโลบ่
โลนี่ล่ะ
กิโลนึงเนาะ
แม่น
บ้านไอ้ฮอดดี้ก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับบ้านไอ้ฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็อยู่บ้านหนองหยาป่องประมาณสองกิโล อันนี้ก็อยู่บ่ไกลกัน ก็เลยแวะมากินของกับไอ้ตั้งใจว่าสิไปกินต้มไก่แต่ว่าเป็นยังครับ อยากกินที่เกาหมูไหม้ก็ได้ เออมื้อนี้กินแกงหน่อไม้ไปก่อน
เห็นไหม
เจ๊เคี้ยวมีบ่
เห็นไหม
มีจะได้บัดนี้
มีต้มยังไง
ถามคนทางบ้านมีบ่นั่น
<laughs> มัน
ยืมมาเคี้ยวเคี้ยวเนี่ยมีบ่น่ะ
มีมะเขือเทศไหม
นี่มาเขียเทศไหมยืมหน่อย
ไม่มี
ผมมีผมมีผมเป็นยังว่าใส่ก็ได้ครับ
บ้าน
มาถ้ามีบังเน่า
แต่ประกอบ
บ้านอยู่ทุ่งแหม
บอกกันเลยฮะ
เดี๋ยวมันบ่ค่อยได้ตำมีแต่ซื้อกินเอา มันอยู่ทุ่ง
เป็นบ่ ผมมีเลย โดนเทื่อเนี่ยมาโซ่ฝีมือเนี่ยบ่ได้ตำกินโดนขึ้นกันแน่นี่
ครับผม
ตำหงไว้อยู่เฉย พี่ถอดตอนเขาไปร่ำกันเนาะ
แม่น
โอ้ย ไม่ผงชูรสสมีมันสิพ่อบ่นี่ไหม
โอ้ยปล่อยใจเร็วดิ
ใช่หรอบ่
ใจเร็วได้ใจใจอีก ตกหลายเลยนะ
มาแดงเนี่ยบ่นี่ มาแดงบ่
ปลาเลย ปลาเลย ไม่เสีย
โอ้ยผงชูรสเราใส่ตอนกระบอกพริกแล้ว เข้มอยู่ว่ากัน ใส่รอบนึงแล้วใส่อีกจังหน่อยเนาะอย่าเราใส่หน่อย ใส่ลายเสียบลายเลยครับ
แม่นครับ
ได้เตรียมหุ้งอยู่บ่
แม่น
บรรบรรจวบกับพระไอ้กับไอ้ พวก เขาจะไม่กินน้ำห้องบ่นี่ แล้วมึงใกล้ๆครับสวัสดีครับ
เอา ใครบ่ครับ
ครับมึงใกล้ๆเลยครับ นี่มันบ่มีบักเขียเขียมันเลยมันเลยสีบ่อันนี้ มันเลยเป็นสีจืดๆจังไง
พี่ก็บ่แดง
ฮะพริกบ่พริกกับบ่แดงบ่พริกดิบบัดนี้ แซ่บคือเก่าครับแซ่บคือเก่า ตอนไปรับของเขาก็มีแต่ผมนี่แหละตำให้เพิ่นกินก็ได้
<laughs> เป็นได ใส่ปูไป
คือลืมใส่กับปูว่ะ
อืม
มันเลยบ่หอม
อืม
อันนี้ปลาแดกตอนใส่น้ำนี่โอ้ย
เนาะ
ใส่หลายบ่กับปู
โอเคโอเค
มากบ่ ได้ตัวสองตัวบ่
โอเค
อืม สองตัวพอละ นะครับ โอ้ยอย่าไก่หลายลูกพี่
เอาซ้ำนี่บ่ <laughs> ซ้ำนี่ได้บ่สิ ยันบ่เห็นนี่ล่ะ
ที่มือน่ะเจ้า
ซิม โอ้ ซิม
ฮะ ที่มือ เอาล่ะเข้มหน่อยก็กินกับข้าวพอดี
น้ำตาลได้เลย
ฮะ
แล้วมาน้ำตาล
เอาใส่ข้างในบ้าง
เด็กน้ำตาล
เรื่องตามไปมันปวด
แม่น
น้ำเด็กน้ำเด็ก
เดี๋ยวนะ
โอเคครับ
เลิศ เองมัน
อ่า ไปได้ครับสีมันจะจืดตัวหน่อยบ่มีบักเกียเกีย โอเค แกงน้องไม่ซุปไปเนี่ย จัดการได้ห้องตักเลย
เอาไหม เอา
โอ้ลูกพี่เป็นไงซิมมึงกันนะซิมเห็นกันนะ
โอ้ขึ้นหวะ
ฮะ
บางทีแล้วพอมาตำหูเลย
ขึ้นหวะ
บ่ให้มาตำหุ่งบ่
แล้วปลูกที่แต่ว่าเราก็ทำกิจเทีย นี่ก็ได้
รายการบ่ เบ้ย หมอลำภักดีศรีสมเด็จนะครับ หมอลำออนลินเสียงทองเป็นคนแกงหน่อไม้สู้กินครับ มาเฮ้าบัน เนี่ยพี่น้อง แกงหน่อไม้
รอตรงนี้นะคะ อันเนี่ยเขาเอิญมาเนี่ยก่อน
ตำยังนี่
อัน
ฮะ
เดี๋ยวเขาย่ำกบ
ยำกบ
ของผู้ใด
เอาคือบางสัน
ของคนภาคกลาง
ของไผ่
โอ้เพิ่นเอามาส่ง
คนไทย
นี่เรื่องของ
โอ้ของไอ้
แม่น
ชื่อว่าอะไรก่อน
พี่ตุ๊ก
ตุ๊ก
พี่ตุ๊ก
เดี๋ยวเพิ่นเอามาส่ง
อืมบ้านข้างบ้าน
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
โอ้เพื่อนบ้านเพิ่นเอา ย่ำกบใส่บกม่วงมาให้กินโอ้ กินแล้วก็ไปจับอึ้งอึ้งห้องอยู่ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ลงไปสวัสดีครับผมพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ